ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับ วันนี้อาตมาภาพพระปวิตร กนฺตปคุโณนะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องศีลห้ามีความหมายว่าอย่างไร หมายถึงอะไรแปลว่าอะไรนะครับ หนึ่งนะครับปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะครับคือเว้นจากการทำร้ายชีวิตคือไม่ฆ่าสัตว์ทุกชีวิตและไม่ฆ่ามนุษย์ร่วมกันนะครับสองอทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นจากการถือเอาของที่เขามิได้ให้คือขโมยสิ่งของจากผู้อื่นที่เขามิได้อนุญาตนะครับสาม กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นจากการประพฤติผิดในกามคือนอกใจภรรยาตนเองทั้งที่ตนเองมีครอบครัวอยู่แล้วหรือสามีนอกใจภรรยาตนเองทั้งทั้งที่มีครอบครัวอยู่แล้ว สี่ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นจากการพูดเท็จคือพูดโกหกหลอกลวงผู้อื่นโดยตั้งใจนะครับ ห้า สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นจากของเมาคือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คือดื่มเข้าไปแล้วมากๆก็สามารถทำให้ขาดสติบางคนถึงกับชกต่อยตีกันบางคนถึงกับขับรถ เกิดอุบัติเหตุบางคนพูดจาไม่รู้เรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทและขาดสติ ครับสรุปศิลห้าหมายถึง ความตั้งใจที่งดเว้นจากความชั่วความทุจริตและสิ่งที่ไม่ดีทุกประการศีลคือเจตนาความตั้งใจ ที่งดเว้นและการทุจริตสามคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม และ วจีทุจริตสี่คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ มนุษย์มีเหตุมีผลรู้จักยับยั้งชั่งใจ แต่สัตว์ไม่มีสิ่งนี้เมื่อใดที่มนุษย์มีศีลห้าครบ ความเป็นมนุษย์ก็สมบูรณ์กาย ก็เป็นปกติวาจาก็เป็นปกติ ใจก็เป็นปกติ เมื่อไร้ศีลห้าขาด ความเป็นมนุษย์ก็ลดลง นะครับอานิสงส์ของศิลห้าเมื่อรักษาได้หนึ่งอายุ ปราศจากโรคภัยอายุยืนนะครับสองทรัพย์สมบัติมีความปลอดภัย สามลูกหลานสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเป็นผาสุก สี่พูดอะไรมีความเคารพเชื่อถือ ห้าเป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาดนะครับอันเป็นที่มาของ ของบุตรผู้ปฏิบัติต่อพ่อและแม่ห้าประการนะครับ บุตรก็คือลูกนะครับ หน้าที่ของลูกพึงปฏิบัติต่อแม่และพ่อห้าประการ หนึ่งท่านเลี้ยงเรามาแล้วต้องเลี้ยงท่านตอบแทนนะครับเลี้ยงท่านตอบแทน เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้วก็ให้เราเลี้ยงท่านตอบแทนสองทำกิจธุระของท่านงานของท่านที่ได้ทำมาแล้วคือสานต่องานของท่านนะครับ สามดำรงรักษาวงศกุล ให้คงอยู่และไม่เสื่อมเสียหายคือรักษาวงศกุลหรือสกุลเราไม่ให้เสื่อมเสียหายนะครับให้เราเป็นคนดี มีวินัยใช้ชีวิตประจำวันก็ได้สำเร็จสี่ประพฤติตนเป็นคนดีเป็นผู้สมควรรับมรดกนะครับ ห้าทำบุญอุทิศให้ท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือท่านไม่มีชีวิตอยู่นะครับเราก็ควร ทำตัวให้เป็นคนดีนะครับ ทั้งที่ต่อหน้าก็ดีทั้งที่ลับหลังก็ดีนะครับ ก็ว่าด้วย ของหน้าที่ของลูกพึงประพฤติต่อแม่และพ่อห้าประการนะครับ ก็จะมีดังที่ว่ากล่าวไปห้าประการก็คือ หนึ่งเลยท่านเลี้ยงเรามาแล้วต้องเลี้ยงท่านตอบแทนสองทำกิจธุระของท่านงานของท่านที่ได้ทำมาแล้ว ให้สำเร็จสามดำรงรักษาวงศกุลให้คงอยู่และไม่เสื่อมเสียหายสี่ประพฤติตนเป็นคนดีเป็นผู้สมควรรับมรดก ห้า ทำบุญอุทิศให้ท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วนะครับ ห้าประการนี้นะครับหน้าที่ของลูกพึงปฏิบัติต่อแม่และพ่อห้าประการนี้นะครับเมื่อในสมัยพุทธกาลนะครับพระพุทธเจ้านะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ ตรัสไว้ในห้าข้อนี้นะครับอาตมาภาพพระปวิตร กนฺตปคุโณก็ถวายความรู้เล็กๆน้อยๆนี้ ให้แก่ท่านสาธุชนที่ได้สดับรับฟังนะครับสาธุครับเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้